สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับกลับมากันอีกแล้วกับรีวิวการ์ดเกม Union Arena นะครับที่ในคราวที่แล้วนะครับเราได้รีวิว Starter Pack ของ Hunter x Hunter ไปนะครับคราวนี้มาถึงคิวของ My Hero Academia ซึ่งนี้ก็ออกมาวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้ในส่วนของ Starter Pack เราจะดูว่ามีการ์ดเริ่มต้นเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากจะลุ้นมากกว่านั้นก็คือ Booster Pack นะครับที่เป็นซองๆก็ลุ้นการ์ดหายากการ์ดสวยงามอะไรไป สำหรับแพ็กเกจก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับคราวนี้มาเป็นแบบ My Hero Academia อยากจะรู้ว่าใน Starter Pack นี่เขาส่งใครเข้าประกวดบ้างนะครับส่วนด้านหลังก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสติกเกอร์ลิขสิทธิ์จาก Media Link นะครับในส่วนตรงนี้ก็สำหรับสายเก็บสะสมเราที่ยังไม่มีเวลาไปศึกษากติกาการเล่นแล้วก็คงไม่มีเวลาไปเล่นแล้วก็ไม่รู้จะเล่นกับใครก็ <laughs> ซื้อมาเก็บสะสมไว้เฉยๆนะครับแต่ไหนๆจะรีวิวทั้งทีนะครับนอกจากจะมารีวิวว่ามีตัวละครอะไรบ้างแล้วก็แนะนำตัวละครให้กับคนที่ยังไม่ได้ดู My Hero Academia เนี่ยได้รู้จักกันด้วยเลยละกัน ด้านในแพ็กเกจนะครับด้วยความที่เป็น Starter Pack นะครับก็จะมีกระดาน เล่นมาให้นะครับ ในส่วนของฝั่งเรานะครับส่วนรูปแบบหรือกติกาวิธีการเล่นนี่เดี๋ยวเราแนบลิงก์สอนเล่นไว้ให้นะครับเป็นลิงก์สอนเล่นจากทางต้นฉบับเลยแล้วก็มีซับไทยด้วยนะครับในส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น manual นะครับวิธีการเล่น deck ของ My Hero Academia สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถนำเหล่านักเรียน UA นะครับไปตะบันหน้าใส่ตัวละครในการ์ตูนโชเนนเรื่องอื่นๆได้ <laughs> เอาละครับมาดูกันว่าในปึกนี้นะครับจะมีตัวละครอะไรบ้างใน My Hero Academia นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เลยว่า My Hero Academia เนี่ยมันคืออะไรเป็นการ์ตูนยังไงนี่จะเล่าเรื่องย่อสั้นๆให้นะครับก็คือมันจะเป็น world setting ที่มีโลกที่มีคนที่มีพลังพิเศษติดตัวมานั่นเรียกว่าอัตลักษณ์นะฮะกับคนธรรมดาซึ่งตัวเอกแล้วเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีอัตลักษณ์ครับแต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยวและความเป็นพระเอกอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับแล้วก็แสดงถึงหัวใจใฝ่ฮีโร่ของเขาว่ามันแรงกล้าขนาดไหนเขาก็เลยได้รับคำพูดปลุกใจอันสุดยอดมากจากฮีโร่อันดับหนึ่งอย่างออไมท์ว่านายน่ะก็เป็นฮีโร่ได้นะนอกจากได้รับคำพูดปลุกใจแล้วเขายังได้รับการฝึกฝนแล้วก็สืบทอดพลังจากออไมท์ฮีโร่อันดับหนึ่งนะครับทำให้เขาสามารถ smash หน้าใครก็ได้เป็นไงล่ะเจ๋งไหม <laughs> เราเล่นก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงนะฮะที่เล่าเรื่องได้สนุกมากนะครับโดยเฉพาะในอนิเมะนี่คือดูแล้วน้ำตาไหลพรากพรากโดยเฉพาะตอนซีซั่นแรกนี่ไหลแล้วไหลอีกมันจะบิ้วอะไรขนาดนั้น มา ดูกันเลยว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เปิดมาโอเคอันนี้คือแบบให้รู้เลยใช่ไหมว่าจะมีกี่ใบในนี้นะครับเปิดมาด้วยอาจารย์ไอซาวะโชตะนะครับอาจารย์ไอซาวะสุดเท่สุดสังกตายขวัญใจหลายๆคนนะครับอัตลักษณ์ของอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็คือเวลาที่อาจารย์ไอซาวะใช้สายตามองคู่ต่อสู้เนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้อัตลักษณ์ได้นะครับซึ่งด้วยอัตลักษณ์สุดเจ๋งนี่จึงทำให้อาจารย์ได้รับฉายา Eraser Head หรือ Eraser Head นะครับต่อไปก็คือน้องอาซุยซุยุนะครับมีอัตลักษณ์ก็คือสามารถทำได้เหมือนกบค่ะก็มีซุยุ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 นะครับโอเคเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆนะครับโดยเฉพาะในชุดออกรบของเขาหรือชุดฮีโร่ของซุยุนะครับมี fan art ต่างๆมากมายแล้วก็ต่อไปนะครับก็คืออุรารากะโอชาโกะนะครับมีอัตลักษณ์ในการแตะสิ่งนั้นๆและจะทำให้สิ่งนั้นไร้น้ำหนักนะครับนี่มีโอชาโกะโอชาโกะ แล้วก็นี่มีออรุไมโตะนะครับออไมในเวอร์ชัน diet นะครับอันนี้ผมชอบมากผมชอบดีไซน์ของ All Might ตัวนี้ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นเลยคือมันดูเท่มากนะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนจะเรียกว่า All Might ในร่างนี้คือ All Might ร่างอ่อนแอหรือว่าร่างขี้โรคก็ตามแต่ว่าโดยส่วนตัวนี่คือชอบ All Might ในร่างนี้นะครับมากกว่า All Might ร่างจริงๆที่เป็นร่างกล้ามล่ำใจเกเรซะอีก นี่มีออรุไมโตะออรุไมโตะออรุไมโตะ ออรุไมโตะ แล้วก็โทโดโรกิโชโตะนะครับตัวละครยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับมีอัตลักษณ์ก็คือ Fire and Ice แล้วก็แย่งชิงหัวใจเธอนะครับเป็นตัวละครขวัญใจสาวๆอีกตัวหนึ่ง มีโชโตะโชโตะแล้วก็นี่นะครับพระเอกของเรื่องมิโดริยะอิซุคุนะครับอันนี้เป็นการ์ดที่ไม่มีความสามารถด้วยตัวเดกุในตอนต้นเรื่องเนี่ยนะไม่มีอัตลักษณ์แล้วนี่นายยังไม่มีความสามารถการ์ดอีกเหรอเนี่ยนี่เป็นการบูลลี่เดกุไกลๆใช่ไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเป็นตัวยืนหลักที่น่าจะมีการ์ดหลายๆการ์ดเนี่ยมา support การ์ดใบนี้นะครับนี่เดกุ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 เนี่ยให้มาเยอะขนาดนี้นะครับต่อไปนะครับก็คือยาโอโยโรสึโมโมะนะนี่เอาตัวละครแบบยอดนิยมมาทั้งนั้นเลยเนาะอย่างนี้เหมือนกันครับมีอัตลักษณ์ในการสร้างวัตถุอะไรก็ได้บนโลกนะครับโดยใช้ไขมันของตัวเองนะครับสร้างมันขึ้นมาแต่ว่าจะต้องรู้องค์ประกอบของวัตถุนั้นๆก่อนที่จะสร้างนะครับคือต้องศึกษามาอย่างดีก่อนแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับเพราะกินยังไงก็ไม่อ้วนด้วยแล้วก็ยังเอาเซลล์ไขมันที่ในร่างกายเรามันไม่มีประโยชน์เนี่ยไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากๆอันนี้สุดยอดมากนะครับอันนี้โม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 โอเคแล้วก็อันนี้คือการ์ด Detroit Smash นะครับท่าโจมตีของ All Might นะครับที่ในการ์ตูนใช้ Smash หน้าคุณ แล้วก็ต่อไปครับอันนี้ Detroit Smash Smash แล้วก็ Plus Ultra นะครับเป็นคำประจำเรื่องนี้เลยนะครับ Plus Ultra Plus Ultra แล้วก็อีดะเทนยะนะครับอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในเรื่องแล้วก็ชุดฮีโร่ของเขาเนี่ยคือเท่มากนะครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือ Engine ครับโดยเครื่องยนต์ Engine นี่ก็ใช้เพิ่มความเร็วสูงให้ตัวเขาได้นะฮะอย่างเช่นวิ่งด้วยความเร็วสูงเป็นต้นอีดะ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 อันนี้เยอะเยอะไปอันนี้ก็เป็นออลูไมโตเวอร์ชันยิ้มสวยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวยืนหลักของ deck My Hero อันนี้เลยก็ว่าได้นะครับนี่ออลูไมโตออลูไมโตแล้วก็อันนี้ก็ตัวละครหลักอีกคนหนึ่งนะครับคิริชิมะเอจิโร่นะครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือการแข็งตัวนะครับแต่ว่าในนี้เป็นการ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไร <laughs> คิริชิมะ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  แล้วก็จิโร่เคียวกะนะครับเป็นตัวละครหญิงสุดเท่ที่ได้รับความนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับมีอัตลักษณ์ก็คือหูของเธอเนี่ยเป็น earphone jack นะครับ คือสามารถใช้เป็นอาวุธกวัดแกว่งเพื่อโจมตีก็ได้หรือว่าใช้รับเสียงก็ดีหรือใช้ขยายเสียงก็เด่นนะครับจะเป็นจิโร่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  แล้วก็บาคุโกคัตสกินะโอ้อันนี้คือดูจากการ์ดก็รู้ว่าเด่นขนาดไหนนะครับเป็น <laughs> เด่นกว่าชาวบ้านเขาแล้วมีกี่ใบเนี่ย มี2โอเคมี2ใบนะครับเป็นบาคุโกแวบๆนะครับแล้วก็บาคุโกปกติเป็นอีกหนึ่งตัวละครเอกของ My Hero Academia นี้เลยก็ว่าได้นะครับกับอัตลักษณ์ของเขาคือระเบิดระเบ้อนะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษของเขานั่นก็คือไม่ว่าเขาจะร้ายกับเดกุขนาดไหนเดกุก็ยังรักยังดีกับเขาเสมอนะครับไม่ว่าเขาจะไม่ดีใส่เดกุขนาดไหนก็ตามแต่จริงๆสองคนนี้เขารักกันนะครับ ต่อไปอันนี้มิโดริยะอิสคุตัวละครมันก็จะวน <laughs> จริงๆตัวละครใน My Hero Academia นี่มีกว่า50ล้านตัวนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละนะ จริงๆนักเรียน UA เนี่ยนะก็มีเยอะมากเหมือนกันแต่ว่าในนี้มันก็จะวนๆอยู่แค่ตรงนี้ไปก่อนนะครับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็คงไปลุ้นใน Booster Pack เอานี่จะเป็นเดกุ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 อ้าวไม่เฮ้ยเดกุเดกุอันนั้นก็เดกุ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 แล้วก็นี่ก็เดกุอีกแล้วครับอันนี้เป็นเดกุแบบโคตรเดกุแบบเด กุ เนี่ยเป็นเดกุแบบแวบๆแล้วก็เดกุแบบเต็มตัวเอาเดกุแม่งหมดทั้ง deck ไปเลยนี่ แต่การ์ดเขานี่ก็ทำเท่มากจริงๆและนี่คือมีทั้งเดกุทั้งบาคุโกเนี่ยเอาไว้โชว์หลาหน้า deck ได้เลยแบบอย่างเด่นสุดยอดเดี๋ยวคัดเอามาก่อนนะครับโหนี่สวยมาก เขายังอุตส่าห์ให้การ์ดแบบขนาดนี้มาใน Starter Deck นี้เจ๋งจริงๆวางไว้ตรงนี้เลย ต่อไปในวันนี้ก็เป็นโรงเรียน UA ของเดกุนะครับนี่โรงเรียน UA โรงเรียน UA นี่ต่อไปก็เป็น <laughs> ปี1ห้อง A ของเดกุนะครับเดี๋ยวนะขออ่านแป๊บหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็ยังเป็นการ์ดที่มีความสามารถพิเศษที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวข้องกับเดกุนะครับผมโอเคนี่ปี1ห้อง A ของเดกุนะครับแล้วก็เป็น Action Point นะครับลายเดกุนะครับ <laughs> นายดูนั่นสิเดกุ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 เต็มไปหมดเลยเดกุเย่อ้าวเฮ้ยแล้วคามินาริเดงกิไปไหนล่ะในภาพนี้เหล่านักเรียนเด่นๆ UA เนี่ยมีการ์ดของพวกเขากันทุกคนเลยนะครับยกเว้นคามินาริคุงนะครับ สงสัยจะโดนแกงใน Starter Pack นี่นายมีเดกุมากกว่า200ล้านตัวแต่นายไม่มีเดงกิเลยอย่างนั้นเหรอนะครับนี่สวยมาก ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นการเรียกว่าเป็นการส่องการ์ดใน Starter Pack ซะมากกว่านะฮะแล้วก็เป็นการเมาส์มอยเกี่ยวกับตัวละครแล้วก็การ์ตูน My Hero Academia กันนิดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะครับก็ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันฝันดีทุกคนครับผม